นะ วันนี้ผมไม่ได้มีคำถามครับแต่วันนี้ผมมาเพื่อส่งข้อความจากคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตผิดพลาดมาตลอดจนเจอความทุกข์อย่างแสนสาหัสจนมาเจออาจารย์เบียร์สอนใน ติ๊กต็อก เป็นโรคซึมเศร้าหายโรคซึมเศร้าและเหมือน โดนอาจารย์ตบกะโหลกให้ตื่น และตอนนี้ได้เดินเข้าสู่ทางธรรมเรียบร้อยแล้วครับอยากมาส่งข้อความกับขอบคุณอาจารย์ที่เป็นเหตุปัจจัยทำให้ตื่นซาบซึ้งใจมากจริงๆครับโอ้สาธุอนุโมทนาด้วยนะ ดีแล้ว นะ มึงก็อย่าปล่อยเขาไปคนเดียวนะมึงตามเขาไปด้วยนะ ไปตื่นด้วยกันนะ อาจารย์เชื่อเรื่องคำทำนายไหมคะปัญญาอ่อน เชื่อไหมล่ะแล้วถ้าไม่เชื่อเพราะอะไรคะปัญญาอ่อนไง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเริ่มตรงกับคำทำนายบางส่วนปัญญาอ่อนอีกแล้ว หากมนุษย์เชื่อในคำทำนายพุทธศาสนาก็คงมีคนเลื่อมใสศรัทธาอยู่ใช่ไหมคะปัญญาอ่อนถึงที่สุด เพราะอะไร การดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทักไม่ได้เกี่ยวกับว่าศาสนาจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้แต่คนหันไปดูดวงกันมากขึ้นจนลืมพระสัทธรรมนี่แหละจนลืมความจริงแหละจะทำให้ศาสนาเสื่อม เพราะไปอยู่กับหลักการหลักการที่เป็นความเห็นผิดคิดว่ามีผู้คนลิขิตมีผู้คนบันดาลคิดว่ามีใครลิขิตมีใครบันดาลเอาไว้ว่าจะต้องมีต้องเป็นไปตามนี้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วเมื่อคนไปเชื่อเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆเชื่อการพยากรณ์ทำนายทายทักแล้วไปสนใจกับเรื่องเหล่านี้ทุกคนจะไม่มีใครสนใจในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคนจะเลิกกระทำกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตจะเลิกกระทำการแบบนี้ คนจะเริ่มขาดคุณธรรมจริยธรรมเพราะอะไรไม่ขวนขวายในการศึกษาธรรมะเพื่อแก้ทุกข์แต่จะขวนขวายในการขอวิธีแก้ทุกข์จากหมอดูร่างทรงเพราะคิดว่าแม่นมากก็จะเริ่มทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนบูชาไฟซัดแก่ซัดลำ อ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลเพราะหมอดูมีความเห็นผิดเมื่อหมอดูมีความเห็นผิดเวลาแก้ไขก็ต้องแก้ด้วยวิธีผิดๆเช่นเดียวกัน การแก้ทุกข์จะแก้ได้ต้องแก้ด้วยอริยสัจสี่ไม่ใช้อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดพ้นจากความทุกข์ไปได้การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทัก บนบานศาลกล่าวไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ในชีวิตปัจจุบันได้ ดังนั้นถ้าหมอดูมีความเห็นผิดแม้เขาจะเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ในรู้อนาคตแค่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ร้อนในปัจจุบันเราได้ ถ้าหมอดูแม่นจริง อนาคตต้องเกิดไหม ต้องเกิดแล้วถ้าอนาคตต้องเกิดเราแก้ไขมาได้ไหม ได้เหรอ ถ้าได้ก็แปลว่าหมอดูไม่แม่นถูกต้องป่ะหมอดูแม่นต้องพยากรณ์ถูกต้องเป๊ะๆถ้าเขาพยากรณ์ว่าไฟไหม้ไฟมันต้องไหม้คำถามคือแก้ให้ไฟไม่ไหม้ได้ไหมเมื่อรู้แล้วว่าไฟจะไหม้ แก้ได้ไหมถ้าไปดูดวงมาแล้ว แก้ไม่ได้เพราะถ้าแก้ได้หมอดูแม่นหรือไม่แม่น ไม่แม่นนั่นหมายความว่าการพยากรณ์ทำนายทั้งทุกอย่างถ้ามันจริงตามที่เขาพยากรณ์และมันแม่นตามที่เขาพยากรณ์มันต้องเกิดจริงตามนั้นถ้าต้องเกิดจริงตามนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อกระทำต้องรับผลหนีได้ไหม แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี แรงหมอดูก็สู้แรงกรรมไม่ได้แรงความแม่นของการพยากรณ์ก็สู้แรงกรรมไม่ได้ไม่มีใดๆในโลกสู้การแรงของกรรมหรือการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตหรือทุจริตสู้ไม่ได้ ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรไม่ต้องไปสนใจกับคำพยากรณ์เพราะเมื่อเราได้ยินคำพยากรณ์เกิดความวิตกกังวลนะ ผัวนั่งอยู่บ้านกินข้าวนอนหลับอยู่ทุกวันไม่ระแคะระคายว่าผัวเมียเมียน้อยแต่หมอดูทักครั้งเดียวเครียดนะ เครียดเลยว่าผัวกำลังจะมีเมียน้อยคืนนั้นมึงฝันพรุ่งนี้เช้าเกิดอะไรขึ้นผัวมึงเตรียมตัวซวยได้เลย เพราะมึงกำลังจะเริ่มละลานผัวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปเพราะเชื่อตามหมอดูว่าผัวมีเมียน้อย ถ้าเขาจะพยากรณ์เราว่าเรากำลังจะเป็นหนี้เป็นสินเครียดไหมเครียดถ้าเขาพยากรณ์ว่าเรากำลังจะตกงานเครียดไหมเครียดแต่ถามว่ามึงตกหรือยังยังแล้วระหว่างนั้นจะเตรียมตัวอะไรได้ไหมเตรียมตัวไม่ได้ต่อให้เตรียมตัวไปถ้าแม่นจริงมึงก็ต้องตกงาน และก็ต้องเป็นไปตามผลของการกระทำของตนเอง พวกเราทุกคนต้องตั้งสติอยู่บนความไม่ประมาทตลอดทั้งชีวิตไม่ใช่ให้หมอดูร่างทรงมาแนะนำบอกกล่าวเราเพราะบอกไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้การรู้อนาคตแก้ไขได้ไหมถ้าแก้ไขได้ ทำไมพระเจ้าสุทโธทนะเกณฑ์เอาหมอดูทั้งประเทศเก่งที่สุดในประเทศเอามารวมตัวกันในปราสาทราชวังเพื่อพยากรณ์พระราชกุมารของตนว่าเมื่อโตไปในการข้างหน้าจะเป็นอะไรต่างคนต่างพยากรณ์กันวุ่นวายไปหมดหลายคนพยากรณ์กันเต็มไปหมด บางคนก็ว่าจะได้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าบางคนก็ว่าจะได้เป็นเจ้ามหาจักรพรรดิ ทุกคนจะพยากรณ์กันก้ำกึ่งไปคนละทางสองทางไม่แน่ใจ แต่มีคนคนเดียวเท่านั้นที่พยากรณ์ว่าพระพุทธเจ้าพระราชกุมารนี้จะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขนคนทั้งหมดในโลกนี้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้ พระอัญญาโกณฑัญญะ คนเดียวที่พยากรณ์ ไม่เหมือนใครเลยแล้วฟันธงเลย แม่นไหม แม่นมากขนลุกเลยเนี่ยแม่นจนขนลุกอย่างที่พวกมึงพูดกันนะโอ้โหแม่นมากตึกถล่มแม่นมาก แม่นแม่นจริงแต่สุดท้าย เราฟังนะ พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยพยากรณ์พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า พยากรณ์นะและอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเก่งมาก วันหนึ่งพระพุทธเจ้าออกบวช ตามคำพยากรณ์นั้นแสวงหาความพ้นทุกข์อยู่ตลอดหกปี หนึ่งในนั้นที่เดินติดตามพระพุทธเจ้าคือพระอัญญาโกณฑัญญะคือหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คนแรกที่ถอนความเพียรแล้วเดินออกจากพระพุทธเจ้าอัญญาโกณฑัญญะ ก็ในเมื่อตัวเองเป็นคนพยากรณ์เองว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมถึงไม่เชื่อมั่นในความแม่นยำจากการพยากรณ์ของตนเองสุดท้ายทิ้งพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าหวนไม่ทำความเพียรแล้วไม่มีโอกาสในการตรัสรู้แล้วพวกเราเดินทางหลีกออกพระสัมมาหลีกออกจากสมณะนี้เถิดก็ต่างคนต่างทิ้งพระพุทธเจ้าเลยวันหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ไปแสวงหาโมกขธรรมจนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทรงปรารภว่าจะต้องสอนธรรมะแก่ใครก่อน อาราลดาบทอุทกดาบทคนหนึ่งก็ตายไปซะก่อนแล้ว คนหนึ่งก็เพิ่งตายคนหนึ่งตายไปได้เจ็ดวันอีกคนหนึ่งก็ตายไปเมื่อวานนี้เองเมื่อคืนนี้เองไม่ทันไม่ได้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมเป็นอาจารย์ของตนนู่นไปเกิดเป็นพรหม แต่ส่วนยังเหลือปัญจวัคคีย์ทั้งห้านึกถึงขึ้นได้ว่าห้าคนนี้น่าจะมีอินทรีย์บารมีเพียงพอในการฟังธรรมได้ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไปเองนะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่งประชุมกันอยู่เห็นพระพุทธเจ้าเดินมาแต่ไกลนั่งนินทากัน อุ้ยคนที่ถอนความเพียรขนาดนี้เราอย่าไปสนใจนะเดี๋ยวถ้าสมณะโคดมเดินเข้ามานะเราจะปฏิเสธอย่างนั้นต่างคนต่างพูดกันแบบนี้เราจะปฏิเสธเขาจะไล่ออกไปเลยนะประชุมกันอย่างดี เข้ามาถึงใกล้ๆเห็นชวีพันผุดผ่องของพระพุทธเจ้าเปลี่ยนใจกันหมดเลยใจออกหมดเลยก้มลงกราบพระพุทธเจ้าขอถามธรรมะกับพระพุทธเจ้าว่าได้ทำอะไรมาตรัสรู้สิ่งใดมาพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในวันนั้นบรรลุธรรมกันหมดเลยพระอัญญาโกณฑัญญะคนแรกที่บรรลุ เห็นไหมขนาดพยากรณ์แม่นขนาดนั้นยังยันหวั่นไหวโยกโครงต่อการพยากรณ์ของตนเองเลยแต่คำถาม พระเจ้าสุโธทนะพยายามแก้ไขทุกอย่างไม่ให้เกิดขึ้นที่พระพุทธเจ้าจะไม่ให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าไหมพยายามไหม พยายามทุกทางสร้างปราสาทราชวังทำพิธีกรรมบวงสรวงต่างๆทำปราสาทสามฤดูกาลเอานางอัปสรเอาเอานางทุกอย่างมาประประโคมดนตรงดนตรีสุรายาเมาเพื่อให้เสพกามในโลกไม่เกิดความเบื่อหน่าย สุดท้ายแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ก็ต้องเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ดี แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าระดับกษัตริย์ยังแก้กรรมไม่ได้ยังแก้การพยากรณ์ให้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ยังเตือนสติให้ทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันในการให้พระพุทธเจ้าไม่ไปเกิดเป็นพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้ พวกเรามีน้ำหน้าอะไรไปแก้กรรม นั่นแหละเรียกว่าการไม่ยอมรับตามความเป็นจริงดังนั้นการพยากรณ์ทำนายทายทักการดูดวงมันจึงเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนไม่ประกอบด้วยเบื้องต้นเบื้องปลายไม่มีเหตุและผลแก้ไม่ได้จริง ถ้าแก้ได้จริงคนที่แก้ได้คนแรกคือพระพุทธเจ้าแก้ไปแล้ว แต่พระพุทธเจ้าทรงหาทางแก้ความทุกข์ในชีวิตเราคือการแก้กรรมในชีวิตเราทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอริยมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิปัญญาทางเดียวไม่มีทางอื่น แต่พวกเราเป็นไงแสวงหาทางอื่นการสะเดาะเคราะห์ตาชะตาอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลบวงสรวงขอเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาน้ำบูชาข้าวบูชาไฟแล้วหวังว่าสิ่งเหล่านั้นจะแก้ไขความทุกข์หรือแก้กรรมในชีวิตเราได้แก้ได้ไหมไม่ได้ถ้าแก้ได้พระพุทธเจ้าต้องได้รับการแก้ไขตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลแล้ว พระพุทธเจ้าแก้กรรมได้ต้องแก้พระเทวทัตได้ ต้องแก้ความชั่วความเลวของพระเทวทัตได้แก้ได้ไหมไม่ได้สุดท้ายเทวทัตก็ต้องตกนรกไปตลอดกาล แก้พระที่เดินตามพระเทวทัตไปได้ไหมไม่ได้สุดท้ายแต่ละคนก็ต้องเดินตามพระเทวทัตทำอนันตริยกรรมต่อพระพุทธเจ้าต่อไป สุดท้ายก็ต้องไปรับผลของกรรมคือการกระทำของแต่ละคนเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามเราเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้น จำไว้ให้แม่นเราเท่านั้นรับผล เราเท่านั้นต้องแก้ผลแห่งการกระทำนั้นเราเท่านั้นที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้เราเท่านั้นที่ทำได้จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะจงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่พึ่งตนพึ่งธรรมพึ่งอย่างอื่นไม่ได้ ตั้งสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันขณะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวให้ได้ อาจารย์เอาเสื้อกับน้ำพริกมาขายด้วยหรือเปล่าครับไม่ได้เอามาอาจารย์ เวลาอาจารย์ไปบรรยายที่ไหนอาจารย์จะไม่ขนของไปขายเพราะอาจารย์มาบรรยายทำฟรีอยากซื้อของอาจารย์ไป เฟซบุ๊ก เพจคนตื่นธรรมที่มีคนติดตาม เก้าจุดเจ็ด แสนคนชื่อบัญชีในการโอนณัฐพลบุญสาชื่อกูเอง ไม่ขายนะไม่ได้ขายแต่ไปซื้อใน เฟซบุ๊ก ได้ไม่ได้เอามาแต่กดซื้อได้ตอนนี้เลยนะ ทำไมมนุษย์ทำบุญกับวัดไหว้พระใส่ยี่สิบแต่ทำบุญกับท้าวเวสสุวรรณหนึ่งร้อย อยากให้ พร เป็นจริงหวังมากกว่าที่ใส่ อันนี้มึงเล่าให้กูฟัง ไม่ได้ถามอะไร มันเป็นไปตามความศรัทธา ทุกคนบอกว่าเรายกพระพุทธเจ้าอยู่สูงสุดเนี่ยมันเป็นตัวบอกชัดเจนเลยแต่เวลาถวายเงินพระหรือใส่บาตรใส่ของในวัดเนี่ยตู้ละยี่สิบ แต่พอเวลาเป็นท้าวเวสสุวรรณเพราะเราคิดว่าเทพสุวรรณเนี่ยจะอวยพรดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จได้ก็เลยไปบนบานศาลกล่าวก็เลยใส่เข้าไปยัดใต้โต๊ะสักร้อยหนึ่งเพื่อเขาจะเอ็นดูเราถ้าการขอพรมันมีผลพวกมึงจนๆอย่างเงี้ยไม่มีวันสำเร็จ เพราะคนที่มันบูชาด้วยลาภสักการะเยินยอสรรเสริญเยอะๆมันต้องได้ก่อนถูกต้องป่ะ แล้วอะไรเป็นเกณฑ์ในการได้ผลบางคนบอกว่าบวงสรวงเยอะๆจะได้ผลอ้าวแสดงว่าคนรวยมีโอกาสขอพรได้มากกว่าคนจนอีเทพพวกนี้ใช้ไม่ได้นะ อีเทพพวกนี้นี่เทพอะไร ใช่ป่ะแสดงว่าเทพพวกนี้ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมลำเอียงเห็นใครรวยกว่าเห็นลาภสักการะเยินยอสรรเสริญดีกว่าจึงอวยพรคนตามลาภสักการะนั้น บางคนก็บอกว่าเราสำเร็จได้เพราะว่าบุญกรรมของแต่ละคนเอาถ้าบุญกรรมของแต่ละคนแล้วมึงจะไปอ้อนวอนร้องขอเทพเทวาทำไมก็ในเมื่อสุดท้ายเราก็ต้องได้การตามการกระทำหรือตามบุญกรรมของตัวเองถูกต้องป่ะ บางคนบอกไม่ใช่ มันจะได้เขาอวยพรได้แต่เขาต้องอวยพรตามบุญเราเยอะบาปเราเยอะ แล้วเทพเทวารู้ได้ไงว่าบาปเราเยอะหรือบุญเราเยอะถ้าเทพรู้ทำไมมึงไม่รู้อ่ะกระซิบหน่อยนะบอกเราได้ไหมเราจะได้แก้ไขตัวเองให้บุญเยอะขึ้นกว่าเดิมไงบาปจะได้น้อยลงเราจะได้มีบุญมากๆกับทุกคนเขาจะได้อวยพรเราได้ทุกเรื่องถูกต้องมาก แต่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม ไม่มีใครรู้ความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ได้ พวกเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราทำบุญหรือบาปมามากกว่ากัน ไม่มีใครรู้แม้แต่อริยบุคคลก็ไม่รู้ว่าบุญกับบาปอะไรมากกว่ากันแต่เมื่อเขาเป็นอริยบุคคลแล้วเขาจะรู้แล้วว่าบุญเขาหนักกว่าบาปแล้วเพราะอะไรเขาบรรลุธรรมเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกต้องอย่าไปลงงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาแก้ไขที่การกระทำเราการบูชาอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลไม่เป็นจริงเลยแม้แต่ประการเดียวในชีวิตเราทำไม่ได้เลยแต่เราโดนหลอกว่าได้ เราโดนหลอกว่าได้เพราะอะไรกระแส อาจจะถามว่าทุกคนในห้องในห้องเนี้ย ต่างคนต่างไปบนบานศาลกล่าวเรื่องเดียวกัน ของไหว้แบบเดียวกัน คำอธิษฐานคำเดียวกัน เราคิดว่าทุกคนนี้จะได้เหมือนกันหมดทุกคนไหม ไม่มีทาง ถูกต้องบางคนจะได้บางคนจะไม่ได้ สุดท้ายมันอยู่ที่เทพบันดาลหรืออยู่ที่เรากระทำเรากระทำเรากระทำนี่แหละเป็นเหตุของการจำแนกแจกแจงว่าเราจะได้มากหรือได้น้อย คนทำได้น้อยย่อมได้น้อยคนทำได้มากย่อมได้มากคนฉลาดมากย่อมได้มากคนฉลาดน้อยย่อมได้น้อย คนเก่งย่อมประสบความสำเร็จคนไม่เก่งย่อมล้มเหลวในชีวิตมันเป็นไปตามการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวกับการที่มีเทพเทวามาอ้อนวอนร้องขอแล้วจะโดนบันดาลให้เราประสบความสำเร็จได้ทำไม่ได้นั่นแหละคือความแตกต่างว่าทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้ที่มันได้หรือไม่ได้ไม่ใช่เพราะเทพบันดาลไม่ใช่เพราะเทพอวยพรไม่ใช่เพราะเทพลิขิตแต่เพราะตัวมันเองไปกระทำบางคนขอเทพให้ขายของดีมันกลับบ้านไปตั้งใจในการทำงานขายของอย่างยิ่งของเลยขายดีบางคนขอเทพเทวากลับไปขายทำเหมือนเดิมไม่เร่งความเพียรของตัวเองในการขายของมันจะได้ยอดขายเท่าเดิมหรือต่ำลงจริงหรือไม่จริง จริงทั้งหมดดังนั้นจำเป็นต้องวิ่งไปอ้อนวอนร้องขอเทพเทวาไหม ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องร้อง ไม่จำเป็นต้องร้องขอสิ่งใดหน้าที่เราทำความเพียรที่ใจที่บ้านที่กายวาจาและใจของตัวเราเอง ดังนั้นหน้าที่เรากลับมาทำความเพียรเริ่มต้นในการศึกษาหลักสัจจะความจริงแบบนี้ มันไม่ได้ยากเลย เราศึกษาแล้วไปเริ่มต้นในการปฏิบัติไอ้ตอนศึกษาน่ะมันไม่ยากแต่ไอ้ตอนปฏิบัติมันจะยากขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอะไรมันต้องอาศัยกำลังความเพียรในการลงมือกระทำหน้าที่พวกเราตั้งใจในการกระทำอย่างดีเยี่ยมเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ในชาติปัจจุบันพัฒนาจิตใจตัวเองตั้งใจฟังคำสอนพระเจ้าแล้วนำไปแก้ไขการกระทำในชีวิตของตัวเองเพื่อความสุขของตนยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ผู้อื่นยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายทำให้ได้แล้วเราจะมีความสุขเหนือกว่าทุกคนความสุขจะมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีความทุกข์จะเหลือแค่เศษดินปลายเล็บแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าความทุกข์จะมากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีความสุขมีแค่เศษดินปลายเล็บตรงกันข้ามเลย เพราะฉะนั้นเดินตามคำสอนพระศาสดาเราสัมมาสัมพุทธเจ้าแก้ไขตัวเองใหม่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม อย่าย่อท้อต่อการทำความเพียรอย่าย่อท้อต่อการทำความดีแล้วรีบเร่งในการเดินหนีจากความชั่วหยาบอย่ายอมต่อความชั่วหยาบให้มันตีมันทำร้ายทำให้เราล่มจมไปตามมัน อาจารย์ฝากธรรมะนี้ไว้กับพวกเราทุกคนอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทำเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมจนสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยนะ